ต่อมานะครับผมก็จะมาแบ่งปันกับเพื่อนในเรื่องของอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์เนาะเออที่เราเรียกกันว่า ROA ROA นะครับก็คือ Return on Asset มันจะมันจะมาคู่กันกับ สอง ตัวก็คือมี Return on Equity อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีหลายตัว อันนี้คือเรามาเปรียบเทียบกันเนาะเป็นอัตราร้อยละนะครับเอามาดู Return on Asset กันบ้างนะครับ Return ก็คือมันมาจาก พี แอล นี่แหละนะครับ พี แอล อย่างที่ไล่ปกกี้เนี้ยนะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับเนี่ย พี แอล เนี่ยก็คือตัวกำไรสุทธิตัวเนี้ยนะครับ ก็คือตัว R นะครับ ก็คือตัว Return นะครับ ส่วนไอ้สินทรัพย์เนี่ยเราเอามาจาก Balance Sheet นะครับ ไอ้ Balance Sheet เนี่ยมันก็จะมาอย่างนี้ใช่ไหม บี เอส นะครับ Balance Sheet เนี่ย มันจะมี Asset เนาะ แล้วก็จะมีหนี้สินนะครับ liability แล้วก็มี equity ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเอา asset ตัวนี้ครับรวมนะครับ แต่โดยปกติผมจะใช้ตัวนี้นะ เป็นสินทรัพย์ถาวรนะอันนี้เขาเอา asset รวมเนาะ อืม ก็เอารวมมานะครับ โดยการที่สินทรัพย์รวมเนี่ยจะต้องเอาเป็นสินทรัพย์รวมถัวเฉลี่ยนะ ก็คือสินทรัพย์เนี่ยมันเหวี่ยงใช่ไหมระหว่างปีอ่ะเขาก็จะเอาต้นปีกับปลายปีมาบวกกันหารสอง เออ ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสินทรัพย์รวมถัวเฉลี่ยนะครับ แล้วเราก็ไปเอาไอ้กำไรสุทธินะครับ R R O E ก่อนเนาะ ไอ้ R O A นะครับ เราก็ไปเอากำไรสุทธิของใน พี แอล มานะครับ แล้วก็มาหารด้วย เอากำไรนั่นแหละ มาหารด้วย asset นะครับ ถ้าอยากจะรู้เป็นร้อยละเราก็คูณร้อยอืม เราก็จะรู้ว่าจริงๆกำไรต่อสินทรัพย์ แล้วทำไมเราต้องหาเรื่องของกำไรต่อสินทรัพย์นะครับ คืออย่างนี้เราอยากจะรู้ว่าความสามารถของสินทรัพย์เรามีประสิทธิภาพเท่าไหร่ อันนี้มันมองถึงในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับคำว่าประสิทธิภาพคือประมาณว่าไอ้เครื่องจักรที่เรามีที่ที่ดินอาคารอุปกรณ์เครื่องจักรอะไรต่างๆเนี่ยที่เราเป็นสินทรัพย์เราอะนะครับ เราต้องมามองว่ามันจะ generate กระแสเงินสดได้เท่าไหร่ เออ ยิ่งได้มากยิ่งดี แสดงว่าไอ้สินทรัพย์ที่เราซื้อมา มันจะเลนไอ้ generate กระแสเงินสดเราได้เยอะ ต่อหนึ่งรอบระยะเวลาดำเนินงาน คือ ผมจะมีคลิปก่อนๆอ่ะ คือไอ้ balance sheet เนี่ยมันมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็คือสินทรัพย์ ฝั่งขวาคือหนี้สินและทุนนะครับ ตอนที่เรามาเปิดกิจการใหม่ๆอ่ะเราจะหาเงินมาจากสามส่วน อันนี้คือพูดย่อๆนะ เราจะหาเงินจากสามส่วนคือหนึ่งเงินเราเองสองเราชวนเพื่อนมาร่วมลงทุนสามไปกู้เงินมาจากธนาคารหรือกู้เงินมาจากคนอื่น มันจะมีอยู่สามตัว มันจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็คือฝั่ง L กับฝั่ง E ใช่ไหม เออ เพื่ออะไรเพื่อจะเอาเงินเนี้ย มาหาฝั่งซ้ายก็คือ asset ก็คือสินทรัพย์ มันอาจจะเอามาลงเป็นเงินสดกันก่อน หรือเอามาลงเป็น พี พี อี เลยก็ได้ บางคนเนี่ยเขาลงหุ้นมาเนี่ยเขาอาจจะเอาพวกรถยนต์อาคารหรือที่ดินมาลงเลยนะครับ แล้วพอเราได้ฝั่งซ้ายปุ๊บไอ้ฝั่งซ้ายนี่แหละ มันจะ generate กระแสเงินสดได้เท่าไหร่ เราก็อยากจะรู้ว่าต่อหนึ่งเท่าของไอ้ฝั่ง ต่อหนึ่งเท่าของไอ้ฝั่งขวาเนี่ยรวมสินทรัพย์มาทั้งหมดสมมติว่ามีอยู่สิบล้าน มีกำไรอยู่หนึ่งล้าน แสดงว่ามันมีกำไรต่อสินทรัพย์คือสิบเปอร์เซ็นต์ เอองงไหมเออไม่งง มันก็คือง่ายๆอย่างนี้นี่แหละ ถ้าเกิดว่า สินทรัพย์ มันสามารถสินทรัพย์เนี่ยมันคงที่อย่างเงี้ยมันสามารถทำกำไรได้เยอะ มันก็จะดีมากๆเลย อืม กำไรเอ้ยสินทรัพย์อ่ะ มันสามารถทำกำไรได้เยอะ นะครับ โดยปกติสินทรัพย์ที่จะทำกำไรได้เนี่ย generate กระแสเงินสดได้ก็คงจะไม่ใช่สินทรัพย์สภาพคล่องหรอก นะครับ ก็จะเป็นพวกสินทรัพย์ถาวรถ้าเป็นส่วนหลักก็คือที่ดินอาคารอุปกรณ์เครื่องจักรค่าลิขสิทธิ์สิทธิบัตรนะครับ พวกนี้เนี่ยจะ generate กระแสเงินสด ยิ่งสภาพคล่องต่ำเท่าไหร่ จะยิ่ง gener- ต้องมีการ generate กระแสเงินสดได้ดีกว่า อ่าสินสินทรัพย์หมุนนะครับ สินทรัพย์หมุนอย่างเช่นเงินสด เอาไปฝากแบงก์ก็ดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เออ หรือถ้าจะเอาไปลงทุนในบริษัท อื่นที่เป็นแบบ อ่า ที เอฟ เอส เก้า ก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับเขาก็เอาไปเทรดอาจจะเสียหรือไม่เสียก็ไม่รู้แหละหรือว่าเอาไปซื้อหุ้นกู้ก็อาจจะได้ตามราคาหน้าตั๋วนะครับ มันก็จะ ออกมาในรูปขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสินทรัพย์ยิ่ง อ่ายิ่งต่ำหรือกำไรยิ่งสูงเนี่ย ROA เนี่ย รวมๆแล้วนะครับ ก็คือตัวเศษให้เยอะไปก่อนคือกำไรให้เยอะไปก่อน ยิ่งดีนะครับ ผมจะมาดูแต่ถ้าจะ point ของมันคือเราจับที่ของมันคือการมีประสิทธิภาพของสินทรัพย์มากกว่า ถ้ามาพูดถึงคำว่า ROA นะ คือผมจะพูดถึงประสิทธิภาพของสินทรัพย์ที่เรามีว่าจะ generate กระแสเงินสดได้เท่าไหร่ นะครับ ส่วน ROE มั่งล่ะ E ก็คือเอา E ตัวนี้ R ก็คือ เอากำไร เออ เอากำไรแทนที่จะมาหารด้วย A ก็มาหารด้วย E แทน อืม หมายถึงว่า ลองมาดูนะ E ซ้ายนี่คือ A E ขวานี่คือ L กับ E E ต้องน้อยๆ เพราะมันเป็นตัวหาร ถ้า E น้อยและ A ไม่ขยับ แสดงว่า L สูง แสดงว่ากิจการเนี่ยไปกู้มาเยอะ ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นน้อย อ่า ก็คือมีการซื้อหุ้นคืน ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นที่จะไปกระจายในตลาดเนี่ยน้อยนะครับ เจือจางมากเลย ตรงเนี้ยหมายถึงว่าคนที่ถือหุ้นอยู่เนี่ย เมื่อได้กำไร เมื่อได้กำไรเนี่ย ส่วนต่างเนี่ย ลงกับเขาเต็มๆเลย สมมติกำไรสุทธิเนี่ย ต้องนั่งคิดนะ พองบ พี แอล มันเสร็จอ่ะ มันจะเป็นกำไรใช่ไหม เออ กำไรมันจะถูกแบ่งออกไป หนึ่งคือสำรองตามกฎหมายนะครับ สองก็คือเก็บไว้ลงทุนต่อเพื่อมี growth ก็คือตัว G ไอ้ตรงนี้เนี่ย G เนี่ยเท่ากับ อี อี คูณ อาร์ โอ อี ก็คือนักวิเคราะห์จะใช้ตัวนี้นี่แหละนะครับ ก็คือเก็บกักไว้เนี่ยนะครับ คูณด้วย อาร์ โอ อี ก็คือตัว growth ตังที่เรามีเราสามารถจะ growth กิจการได้ อืม เพราะเราคิดว่าเราจะไปลงทุนต่อ คืออย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้บริหารที่เก่งนะ เขาจะมีโครงการเต็มไปหมดเลย ที่เขาจะหา growth ได้ แต่ที่เขาลำบากคือด้านด้านขวา จะเอาเงินมาจากไหน ถ้าเขามีเงิน เอาอย่างนี้ ถ้าเราอ่ะเป็นเจ้าของใช่ไหม อยากเปิด เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านขายลูกชิ้น เปิดร้านขายเสื้อผ้า เปิดร้าน อ่า ขายของเล่นเด็ก เออ เราก็ต้องทำ cash flow ของแต่ละโครงการมาว่าอะไรให้จุดคุ้มทุนเราเร็วที่สุด และสร้างผลกำไรเราได้ return ในระยะยาว ใช่ไหมครับ เราก็จะมีโครงการ เราก็จะเรียงลำดับที่มันได้เยอะก่อน หรือว่าจุดคุ้มทุนมันเร็วก่อน ปึ๊บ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  หนึ่งสองสามสี่ห้า เราก็จะทำอันนั้นก่อนใช่ไหม แต่ถ้าวงเงินเรามีจำกัด เราก็จะได้ไม่กี่อย่างใช่ไหม ผู้บริหารนะ เออ เพราะฉะนั้น growth มันก็จะไม่ค่อยมี แต่ถ้าตังเรามีเยอะ เราเก็บกักเงินไปเยอะ สมมติกำไรสุทธิเราเยอะ แบ่งสำรองตามกฎหมายส่วนหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมติ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สำรองตามนู่นนี่นั่น อ่ะ สมมติเหลือ เก้าสิบ เก้าสิบ เนี่ย เราก็ไปประชุมผู้ถือหุ้น มันก็จะมีว่าเราจะปันผลออก ปันผลออกเนี่ย ถ้ามองในมุมมองบริษัทผมว่าไม่ได้ดีนะครับ เพราะว่าบริษัทมันจะขาดขาดเงิน เออ มันจะขาดเงิน แต่ว่าไม่ปันก็ไม่ได้ หมายถึงว่าผู้ถือหุ้นเขาก็ต้องใช้ตังค์ในการดำรงชีวิต อ่า ในรอบระยะเวลาบัญชีเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาจะมาซื้อหุ้นเรา แล้วเราไม่ได้จัดปันผลเขาเลยเนี่ย เขาก็บางคนก็จะมองในมุมมองว่า อ้าว แล้วเขาจะซื้อทำไม เอาแต่กำไรส่วนต่างราคาเหรอ แล้วถ้าเกิดกิจการมันไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมา คือมัน เราคิดว่ามันมีโค้ดแต่มันไปแล้วมันเจ๊ง เขาก็จบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอเวลามุมมองของผู้เล่นหุ้น เขาก็จะมองในตัวของเงินปันผล ที่เราเรียกว่า อ่า discount cash flow กลับมาด้วย เออ ในมุมมอง เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ากิจการมันไปได้ดี มันก็ต้องปันผลให้ส่วนหนึ่ง เลี้ยงเป็นน้ำจิ้มไป อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บไว้ทำโกด ตรงนี้นี่แหละที่เขาเรียกว่า structure ว่าเราจะ structure ไหนดีที่สุด นะครับ ปันผลไปหักภาษีสิบเก็บไว้ไม่โดนหักด้วยนะครับ เก็บไว้เราก็ต้องดูใจของคนที่มาซื้อหุ้นในกิจการเราด้วยว่า เป็นคนที่เงินนอนหรือเปล่าด้วยเออมัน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 สะท้อนหลายมุมนะตัวนี้เนี่ยนะ ถ้ากิจการเนี่ย E มันต่ำแสดงว่า L มันสูง E น้อยแสดงว่าผู้บริหารมั่นใจมากเลยว่าจะไม่ออกหุ้นให้กับคนทั่วไปถือ ไม่กระจายความเสี่ยง เขาต้องมั่นใจได้เลยว่ากิจการเขาจะไปได้ ไม่งั้นเขาไม่กล้าวัดใจจริงไหมเออ แต่ A มันเท่าเดิม แสดงว่าเขาไปกู้เงินเยอะ อัตราส่วนล้มละลายก็สูง แต่ต้องมองในมุมอย่างนี้อีกว่า ไอ้คนปล่อยกู้ก็ยังไม่ให้ปล่อย เออ คนปล่อยกู้ก็ให้ปล่อย แสดงเขาก็ต้องประเมินแล้วว่าไอ้กิจการนี้มันไปได้ มองกันหลายมุมนะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาจึงต้องหาอ่า weight average cost of capital คือจุด weight มันอยู่ที่ที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็โครงสร้างของเงินทุนอันเนี้ย อาร์ โอ อี เนี่ยต้องดูหลายเรื่องนะครับ แล้วมาหาจุดที่ดีที่สุดโดยการจำลองสถานการณ์เราเรียกว่า scenario แล้วก็ทำมอนติคาโลขึ้นมานะครับ เออ เอาเป็นหลักๆก็คือ อาร์ โอ อี ยิ่งสูงก็ยิ่งดีหมายถึงว่าผู้ถือหุ้นก็จะได้ return ต่อหนึ่งหน่วยของเขาเนี่ย จะได้ return สูง ลองดูนะครับ เอางี้ มีกิจการเนี่ย กิจการเนี้ยไม่ยอมออกหุ้นเพิ่มทุนเลย แต่ไปกู้แบงก์ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นมันยังอยู่เท่าเดิม ถ้ามีกำไรมาเยอะเขาก็แบ่งเต็มๆ เออ ถ้ามองในมุมนี้นะ อีกกิจการหนึ่ง แต่เขาก็ต้องไปวัดดวงกับเรื่องอ่าดอกเบี้ยจ่ายที่จะมีอัตราส่วนการล้มละลายจริงไหม ถ้าเกิดว่ากิจการนี้มันเกิดผันผวนขึ้นมา cash flow มันไม่เข้า แต่ดอกเบี้ยจ่ายมันจ่าย fix นะครับ แต่ในอีกกิจการหนึ่งไม่ได้ไปกู้แบงก์หรือกู้จนเต็มแล้วไม่รู้อ่ะนะครับ เออ ไม่ได้ไปกู้แบงก์หรือกู้เต็มแล้วก็ไม่รู้นะ เลยก็เลยมาออกหุ้นเพิ่มทุน ถ้ามองในมุมกลับอ่ะ มันไม่มีหรอกว่าเจ้าของคนไหนอ่ะทำงานจะตายแล้วจะมาแบ่งให้กับคนอื่น เออ การออกหุ้นเพิ่มทุนแสดงว่าเขาจะเฉลี่ยความเสี่ยง ให้มองในมุมมองผมผมเห็นแบบบางคนแบบเออเล่นหุ้นอ่ะ คือมันต้องอ่านให้ให้ลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไป ผมก็อ่านไม่ได้ขาดขนาดนั้นแต่แบบ อันนี้ก็เอาตามที่ อ่า เราเราเรียนเรานี้มาเนี่ย ก็จะประมาณนี้นี่แหละนะครับ นักวิเคราะห์ผู้การกองทุนก็จะประมาณนี้ว่า ประมาณว่า ถ้าเขาร่วมให้เราเฉลี่ยความเสี่ยงแสดงเขาไม่มั่นใจว่าโครงการมันจะสำเร็จ เขาก็เลยหาคนอื่นมาร่วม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 มามาช่วยกันหน่อย เขาขาดสภาพคล่องด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ มันจะสำเร็จหรือเปล่า เออ มันจะสำเร็จหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะ เออ มาช่วยให้คนอื่นมาช่วยเฉลี่ยความเสี่ยง แล้วก็ถ้ามันสำเร็จขึ้นมาก็แบ่งกันไป ถ้ามันไม่สำเร็จก็ไม่ได้เจ็บคนเดียว อืม คืออย่าไปคิดว่าธุรกิจมันสวยหรูนะครับ มันคือมันโหดร้าย ถ้าเกิดเขาไปกู้แบงก์ เขาก็ต้องไปวัดใจว่าเขาจะมีตังค์ส่งดอกหรือเปล่า แต่เขาไปกู้ได้แสดงว่าเขาต้องมีสินทรัพย์ค้ำประกันใช่ไหมพวก เอ็ม บี เอส ใช่ไหม เอ บี เอส เขาต้องมีใช่ไหม เออ พวก mortgage พวกอะไรเงี้ยเขาต้องมี แสดงว่าเขาก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์ โอ อี หมายความว่ายิ่งสูงยิ่งดี หมายถึงว่าเจ้าของเขามั่นใจ เออ เขาเลยบอกว่ายิ่งสูงยิ่งดีนะครับ เขาก็บอกว่า อาร์ อี อาร์ โอ อี เป็นการแสดงเงินทุนต่อความเป็นเจ้าของนะครับ และการได้ return กลับมาในการดำเนินงานเห็นไหม คือแต่อย่าลืมนะไอ้ตัว R เนี่ย มัน มันคือเกณฑ์คงค้างนะ กำไรตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตังค์จริงๆ ต้องไปดูคู่กับกระแสเงินสดด้านการดำเนินงานก็คือ ซี เอฟ โอ ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า กู้มาแล้ว ซี เอฟ ไอ เอาไปลงทุน อย่างนี้นะ มองนะ กู้มาปุ๊บ ซี เอฟ ไอ เอาไปลงทุน เราก็ต้องวกกลับมาดู ซี เอฟ โอ ว่ามีเงินกลับมาหรือเปล่า แล้วตอนกลับมาเนี่ย เราต้อง discount กลับมาเนี่ย ประเมินโครงการกลับมาว่ากี่ปีคืนทุน แล้วมีแล้วค่อยไปดูโครงการใหม่ ถ้าเรามีเงินเยอะเราก็ทำหลายโครงการได้นะครับ ถ้าเรามีเงินน้อยเราก็ต้องเลือกโครงการเอาที่ได้ผลตอบแทนสูงสุดนะครับ อัตราประสิทธิภาพเนี่ยก็คิดเป็นร้อยละนะครับ คืออ่าพอเวลาเขาออกมาแบบเนี้ย เราก็ไอ้แบบเนี้ยมันแค่ไปจำแค่ไปสอบเนาะแต่การปฏิบัติงานจริงเราต้องมองให้ลึกให้ลึกลงไปให้ลึกลงไปให้ลึกลงไปเหมือนเราดูหนังนะครับ เออ มันจะออกข้อมูลในประมาณนั้น อืม อันนี้ก็วันนี้ก็มาแชร์ในเรื่องของ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี